เหินเห่าชื่อ คือเหินก็แปลว่ามาก เห่าก็ดี ชื่อก็คือกินแบบกินดีมาก อร่อยมาก
เหินเห่า
ชื่อ อร่อยใช่ไหมคะก้อย
มึงจะส่งอันกระบวยให้
ฮะฮะฮะ
ที่ตักมาเพื่อน ตึกเกิดไม่ทันนะกระบวย
ค่ะ
เอามาแม่ตักให้
เอาสิคะคุณแม่ค่ะ
น้ำตาจะไหล
ฮายเจอแซ
สวัสดีค่ะ
你好你好你好
สวัสดีค่ะ 你好
เจ็บปึ้งอ่ะ
เจ็บปึ้ง
โฮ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 
โหอ่ะโหอ่ะ
โฮเสกโฮเสกโฮเสก
โหเสกโหเสกอ่ะ
หิวแล้ว
โหเสกอ่ะโหเสกอร่อยโหเสกอร่อยอ่ะ
หิวแล้ว อร่อยอร่อยโฮเสก
อร่อยอร่อยหยีหยีหยีปาง
เยี่ยม
ไปกันใหญ่แล้ว
เราจะคุยกันรู้เรื่อง
ไปกันใหญ่แล้ว
เนี่ยตอนนี้คุณผู้ชมตอนนี้อย่าเพิ่ง
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ
งงว่าเรายังไงนี่เรากำลัง
คือมั่วค่ะจีนมั่วค่ะ
คือคือหิวแล้วจ๊อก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 เลยค่ะ
อันนี้คือเราอะตอนนี้วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมากินร้านอาหารจีนทานอาหารจีนแต่ว่าหลายคนบอกก็ฉันเคยทานแล้วรับรองว่าไม่เคยแน่นอนเพราะอันนี้เป็นอาหารจีนจากมณฑลเสฉ
แน่นอน
เสฉวน
วน
แท้แท้
อยากกินอยากกิน
ห่อห่อห่อ
โอ้โห โหเสกอ่ะโหเสกอ่ะ
ซึ่งเขาบอกเลยว่าเป็นมณฑลที่อยู่ทางภาคใต้ของจีนนะคะอาหารก็จะไม่เหมือนที่เราเคยชินหรอกเป็ดปักกิ่งหมูหันไม่มีนะ
อืม นี่นี่
ไม่ใช่ไม่
อันนี้ไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
อ่าใช่อันนี้ดูดีมากนะคะ
อยากกินเลยอ่ะ
ต้มปลา
ปลาผักกาดดอง
ผักกาดดองเลงไว้ตั้งแต่หน้าร้านยังไงแม่มันคืออะไร
ใช้กระดูกปลาต้มแล้วทำน้ำซุปใช้
ใช้กระดูก
ให้รสชาติ
กระดูกปลาเนี่ย
ปลากระดูก
กลมกล่อม
ต้มน้ำซุปให้มันรสชาติกลมกล่อมเนื้อปลา
ปลากลมกล่อม เออ
แล้วแล้วแล้ว
ไม่มีก้าง เพื่อนอ่านให้แล้วพูดไป
ไม่เนื้อปลาล้วนๆไม่มี
ไม่ ก้าง
โอ้อุ่นใจว่าอุ่น
แล้วความเผ็ดความเผ็ดความเผ็ดกำลังดี
ความเผ็ด ไม่ใช่
เลือกได้
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่ามีอะไรน่ากินบางหลายอย่างเลยหิวหิว
เออน้ำฝันอยาก อยากจะชิมแย่แล้วหิว
ต้องเรียกว่าอะไรคะภาษาจีน
เออเออไรเหนียว
ไร้เหลว
แม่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 
ถามสิ แหม่แม่ ภาษาจีนอะไรกัน ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร้านแล้วซึ่งตอนนี้ก็เราได้เปิดดูเมนูกันแล้วและได้ตื่นตาตื่นใจว่ามันไม่เหมือนอาหารจีนที่เราเคยทานกันทั่วไป นะคะอย่างเช่นมีบ๊วยสายฝน จริงๆมันคือบวบสายฝน
อย่างนี้ เมเมนูเมนูใหม่อะติ๋วอ่านบวบเป็นบวยค่ะ
บ๊วย
แต่มันคล้ายๆกันนะบวบกับบวยเนี่ยนะ
ไม่ขายเลยค่ะ
ตอนนี้อาอีทมีความรู้สึกว่าเหมือนอยู่ที่เมืองจีน
นะคะ
ไปเดี๋ยวก็จะเปิดเพลงจีนให้ฟังด้วย
ทั่วไปในเมืองไทย
เพื่อได้นึกถึงบรรพบุรุษว่าอาอีแซ่จู
แต่ไม่ได้ชื่ออาอีทนะเขาชื่อหมวยนะคะน้องหมวย
หมวยแซ่จู เพื่อนชื่ออาก้อยแซ่หิว
ตอนนี้นะคะอาหารกำลังทยอยมาเรื่อยๆเลย แม่ๆเนี่ย speed กันไวมากเพราะอร่อยมากอย่างอันนี้คือมะเขือกระทะร้อนก็ไม่เคยเห็นไม่เคยทานมาก่อนนะดูดิควันแบบฉุย
แล้ว
อย่างเช่นอันนี้นะคะ
หมูเปรี้ยวหวาน
ซี่โครงหมูเปรี้ยวหวานก็อร่อยอร่อยจะหมดอยู่แล้ว บะหมี่ต้มยำเสฉวนเขาบอกว่าเส้นเนี่ยใช้เป็นเส้นบุกนะไม่ได้เป็นแป้งนะ
ไม่อ้วน
ใช่ค่ะแล้วก็นี่เป็นเห็ดเหมือนกับว่ายำเห็ดที่แบบสารพัดหลายๆอย่างเลยไปทอดใช่ไหมคะอร่อยอร่อยแล้วก็หูหมูอันนั้นก็เป็นยำหู
เผ็ดหลายๆอย่าง ทอดก่อนทอดก่อนแล้วมายำ
ยำหูหมูค่ะอร่อย
หมูแก้ว ส่วน ข้าวผัด
ข้าวผัดอร่อยมากข้าวผัดผักกาดดองแห้ง
ข้าวผัดผักกาดดอง
อร่อยมาก
ดี
นี่นะคะแม่ก็หนุบหนับมากบอกเลยว่าเคยทานแบบนี้ไหมคะเคยไม่
ไม่เคย
ไม่เคย
เคยเนาะ
เลย
อันนี้
ขนาดแม่แม่ไปเที่ยวมากันเยอะมากเลยอย่างไกล
อันนี้เป็นเป็ดย่างหม้อดินนะคะเป็ดย่างหม้อดิน
อันนี้เลยค่ะเป็ดย่างหม้อดินว้าวเปิดเลยค่ะ
จะมีเนื้อเป็ดกับหมูสามชั้นผสมกันนะคะ
โอ้ยดูดีมากคือจากที่เราไปเมืองจีนมาก็ไม่เคยทานนะแบบนี้ไม่เคยทานเนอะแล้วก็ความเผ็ดอย่างที่บอกนะคะเลือกได้อยากได้เผ็ดระดับไหนอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าแบบเผ็ดกำลังดีนะแม่เนอะไม่ใช่เนอะ
อร่อย
โหอันนี้อะไรนะคะก้อยขา
ต้มปลาผักกาดดอง signature ของที่นี่เขา
ที่เมื่อกี้เราเล็งกันตอนอยู่ตรง
ใช่ใช่
น้ำซุปนี่คือ
ข้างหน้าร้าน
นี่ค่ะ
กระดูกปลาทั้งนั้นนะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วดูเนื้อปลาดูนิ่ม
เนี่ยดูเนื้อปลาฟู
น้ำ
มาก
มาก
ซุปนี่กระดูกปลา
มันต้องละลายในปากแม่เขาบอกว่าเป็นปลากระ
เอาแต่ถ้วยอย่างเดียวเนาะ
ปลากระพง
พงขาวนะคะ
พิเศษ
อันนี้นี่ดูแบบโอ้โหนะช่วงนี้อากาศดีๆนะ
ใช่
ซุปร้อนๆเดี๋ยวจะลองชิมกันว่าเป็นยังไงตอนนี้ก็
ช่วยอย่างเดียว
เอามาทุกคนเลย
อร่อยอร่อยไปหมดทุกอย่างเลยจริงยังไม่เจอจานที่ไม่อร่อยเลยอะได้
อันนี้เป็นจีนที่แปลกมากที่เราไม่เคยกิน
เหรอคะแต่เราแต่เรารู้สึกว่ามันเบาๆดีเนอะมันแบบว่าเนอะแล้วมันแบบ
มันไม่มันมาก
จัดจ้านมันจัดจ้านดีมันไม่ได้แบบจืดๆเลี่ยนๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ๋อวุ้นเส้นได้กินแล้วแบบเฮงเฮงเฮงนะอันนั้นยังไม่ได้ลองเลย
เฮงเฮง
ใต้ฝุ่นลูกโลตัสนะคะ จะเป็นรากบัวค่ะ
ไต้ฝุ่นลากบัว
เป็น signature ของเราอีกอย่างนะคะ
อ๋อ โหตอนนี้อร่อยอร่อยเหลือเกินอร่อยใช่ไหมคะก้อย
มึงจะส่งอันกระบวยให้ฮะฮะฮะ ที่ตักมาเพื่อน ตึกเกิดไม่ทันนะกระบวยอ่ะ
ค่ะ
เอาไหมแม่ตักให้
เอาสิคะคุณแม่ค่ะ
โอ้ยน้ำตาจะไหล
บวยได้น้ำมันหอยค่ะ
โอ้คือที่นี่เขามีครบนะคะไม่ว่าจะเป็นจานที่แบบเป็นแบบน้ำซุปร้อนๆหรือจะเป็นผักนะหรือจะเป็นจัดจ้านแบบนี้หรือจะเป็นจืดซึ่งจริงๆอย่างนี้อย่างที่เราบอกว่า เอาแบบไม่เผ็ดเลยก็มีเหมือนกันก็ได้นะคะแล้วถ้าเกิด
ไม่เผ็ดแต่ก็ได้ เขาก็จะแยกพริกมาให้เรา
ใช่แม่เป็นไงคะชื่นชอบไหมคะ
อร่อยทุกอย่างอย่างนี้แล้วกันที่เสิร์ฟ
ทานแล้วอร่อย
มันเชงเชงไหม
มาทั้งหมดเนี่ยไม่มีไม่มีจานไหนไม่อร่อยเลยอะ
เชงเชงอร่อยมาก
โอ้ยอะไรที่ชอบที่สุดอะไรที่ชอบที่สุดมีไหมคะ
ต้มเนี่ยตัวชอบที่สุดต้ม
ชอบที่สุดต้มนี่
อันนี้เนาะอันนี้ก้อยก็ชอบสุดย่อยง่ายนะคะไม่มีพิษภัยต่อสุขภาพด้วย
เนี่ย ใช่
สมกับเป็น signature เลยใช่ไหมครับ
โอ้สมสม
ใช่ค่ะสมค่ะ
อาเจียวบอกกินอย่างเงี้ยแล้วมันเชงเชงดี
สมจริง ขออะไรแปลว่าอะไรนะขออีกที
สบายเชงเชงก็คือสดและสบาย
อ๋อสบายของ
คล่องคอ
ร้านนี้แนะนำอย่างรุนแรง
นี่ทยอยเก็บจานเปล่าไปบ้างแล้วนะก็หมด
ลูกเห็นแม่ไม่หยุดเลยอะเอางี้แล้วกันเห็นแม่ตะแคงจะตะแคงตะแคงถ้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กวาดอย่างเงี้ย
อร่อย
ดีใจพาแม่แม่มาแล้วแม่ชอบนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะพาคนในครอบครัวมานะ
อร่อยมาก
ชอบแน่นอนต้องเนอะอันนี้ต้อง
ต้องอันนี้ต้อง
อ่ะลองรากบัวมั่งค่ะ
อืม
เป็น signature อีกหนึ่งจานนะคะรากบัวไต้ฝุ่นไม่มีที่วางแล้วค่ะ
ลูกถือไว้ก่อนนะ
ต้องชิม
ต้องชิมนะคะ
ขอบคุณค่ะ
รากบัวนี่ผมทานไม่เป็นอ่ะเปล่า
อร่อย
อร่อยอะคะมันเป็นยังไงคะกรอบๆอะคะอ๋อนึบๆอ๋อ
จะหนึบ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 เหมือนเผือกอย่างเงี้ย อร่อยค่ะอร่อย
อร่อยใช่ไหมคะ
ขวัญลองสิ
อันนี้นะคะจะเป็นการลองทานรากบัวในชีวิตครั้งแรกในชีวิตก่อนเลยเพราะว่า
ทำไมถึงไม่เคยกินอ่ะ
ไม่รู้ว่ารู้สึกว่ามันกินยากอ่ะ
ง่าย
ง่ายเหรอคะ
ลองสิ
รู้สึกว่ามันกินยากแต่เมื่อกี้อีทบอกว่ามันหนึบหนึบเออหนึบหนึบอ่ะอ่ะเดี๋ยวจะลองทานให้ดูนะคะ
หนึบเหมือนเผือก
อืมถ้าถามมากเดี๋ยวขวัญจะไม่กิน
อืม
อร่อย อร่อย
แก้ร้อนในด้วย
ใช่
แม่ไม่เคยบอกหนูเลยถ้าแม่บอกหนูอย่างนี้หนูก็จะลองทาน
ดีๆแม่ก็ทานคนเดียวหมดเลย
เนี่ยอย่างอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็ไม่เถียงเลยค่ะว่าเขาเต็มปากอยู่ตอนนี้
อร่อยอร่อยภาษาจีนก็ต้องบอกว่าอะไรครับ
โหเสก โหเสก
ไม่เดี๋ยวถ้าจีนกลางต้องบอกอะไรอ่ะเห่า
ห่อห่อห่อ
เห่าชื่อของเสฉวนเพราะว่าถ้าเป็นจีนกลางเขาจะเขาจะเห่าชื่อใช่ไหมแต่เสฉวนเขาเป็นอะไร
เสฉวนเนี่ย สวนเนี่ย
เสฉวน อร่อย
อร่อยมาก
อร่อย ภาษาจีน
很好吃，好
เห่า
เอาอ่า
好吃，
เฮิร์นเห่าชื่ออ๋ออร่อยมากเอ๊ะอันนี้จีนกลางป่ะ
好好吃ก็ได้ อันนี้เป็นจีนอยู่จีนใต้ค่ะลูกค้าเสฉวนคืออยู่ในเมืองจีนอยู่ฝั่งใต้นะคะ
อ๋อ เหินเห่าชื่อ
เหินเห่าชู
คือเหินก็แปลว่ามากเห่าก็ดีชื่อก็คือกินแบบกินดีมากอร่อยมากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่านี่ค่ะ
อ่ะ
ไม่เสียแรงที่เรียนภาษาจีนมา
เออเหินเห่า
เฮินเห่า
ชื่อ จัดการอาหารไปได้หลายอย่างแล้ว
อะไรเหรอ น้ำเหรอ น้ำเหรอเออเหมือน
แม่ๆก็เริ่มอิ่มแต่ว่ายังคงรับประทานกันอย่างต่อเนื่องสู้ตายมากผู้สูงอายุหลายบ้านที่บอกว่าแบบ
แต่มันหอมดีนะ ไอ้นี่หอมดี เนี่ยดอกกระชวย
ไม่เจริญอาหารขอเชิญมาร้านนี้บอกเลยว่าโอ้โห
กินไม่เลิก
น้องขวัญจะมากินอีกจะ
คะ
ติดใจมาก
มากินอีกจะมากินอีก
แต่วันนี้ก็ได้สั่งกลับบ้านไปชุดใหญ่เลย
คือสั่งกลับบ้านไปแล้วแล้วก็นัดกันว่าเดี๋ยวมากินอีก
จะมากิน
จะมากินอีก
นะคะ มาเถอะบอกเลยมันอร่อยจริงๆนะคะกับร้าน แอล ที Fish อยู่ที่ชั้นเจ็ด Central World นะคะทานได้ทั้งครอบครัวเขาจะมีทั้งโต๊ะใหญ่โต๊ะเล็กแบบนี้นะที่นั่งสบายด้วยและอันนั้นคืออะไรคะคุณแม่กระกระป๋องกระป๋องตรงนั้นอะ
กระป๋องนี้เป็นน้ำฟัก
น้ำฟ้าเขียว
น้ำฟักเขียว
อะไรนะนะหวังจี้หวังเหล่า
หวังเหล่าจี้หวังเหล่า
เหมือน
จี้
จี้หวังเหล่าจี้
เหมือนเอ่อหลองกล้วยอ่ะ
คล้ายๆหล่องกล้วย
คล้ายๆอ๋อนะคะ
หอมตรงทัวฉะ
ตรงทัว
อันนี้ของจีนค่ะมาจากจีน
ชะ อิ่มอร่อย
อิ่มมากอิ่มแล้วอิ่ม
รับรองเลย
มาก
แบบว่าอยากกินให้หมดอะแต่มันไม่สามารถอะมันอร่อยอะ
ตอนนี้ยังไม่อิ่มนะ แต่ว่าเดี๋ยวขอปิดรายการก่อน <laughs> นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นแบบเบอร์โทรเบอร์โทรให้นะคะ
เบอร์โทรเบอร์จองเนาะ
เบอร์โทรเบอร์โทร
ใช่ เบอร์
จะเป็นทงโทร
เออเบอร์โทรก็เบอร์โทร
อิ่มแล้วเริ่มตีกันละ <laughs> เมื่อกี้จะเงียบบอกเลยว่าอร่อยมาก ซึ่งพูดว่า ฮันเฮาชื่อ
เอิร์นเฮาชื่อ
เฮ้ย
ไปแล้ววันนี้นะคะแบบรีซอรี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
สวัสดีค่ะว่า subscribe กด
แล้วบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ
กระดิ่งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ
จริงๆด้วย
ใช
Mom and Me
มี story
่
Story ค่ะ
bye bye ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทานเผื่อทานเผื่อค่ะ